และเมื่อวานนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนทหารผู้เป็นทหารกล้าพลีชีพบริเวณเนิน 350 นะครับโดยมีข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ ที่วัดห้วยปออำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ทหารกล้าที่พลีชีพจากการต่อสู้กับกองกำลังจากนอกประเทศบริเวณเนิน 350 ใกล้กับปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจพลเรือนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมพิธีและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคลังประโคนเป็นจำนวนมากครับ การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพหีบเชิงชายพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพิธีศพโดยตลอดพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐิแก่ศพทหารกล้า สำหรับประวัติโดยสังเขปของท่านจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนนะครับภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบรรจุเข้ารับราชการทหารสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์โดยเป็นผู้ที่มีใจรุกรบกล้าหาญโดยได้เข้าร่วมการปฏิบัติหน้าที่อย่างองอาจด้วยการบุกเข้าปะทะกับกองกำลังจากนอกประเทศบริเวณเนิน 350 ใกล้กับปราสาทตาควายจนกระทั่งถูกระเบิดฝ่ายตรงข้ามและพลีชีพในสมรภูมิสิริอายุ 38 ปีครับ ส่วนที่จังหวัดนครนายกนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพสดุดีทหารกล้าส่งดวงวิญญาณของจ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาดวีรบุรุษผู้เสียสละจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาณสมรภูมิบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว โดยมีนายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจผู้นำชุมชนชมรมทหารผ่านศึกนครนายกและพี่น้องประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับเป็นความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาญาติพี่น้องและก็ประชาชนคนไทยที่ไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ อย่างไรก็ตามนะครับความเสียสละของจ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาดในครั้งนี้ก็ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวและประชาชนชาวไทยที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ทหารกล้าจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตครับ